คุณกุ้งครับทำอาชีพนี้เนี่ยมากี่ปีแล้วฮะจนถึงปัจจุบันเนี้ย
ถ่ายสิให้ถ่ายก่อน
ทายซิคือจะให้ทายจากหน้าตา
อะไรก็ได้อะ
เอาแล้วทำไมต้องตีล่ะก็ให้ทายคนเรามันก็ต้องดูอายุการใช้งานบนใบหน้าอย่างเช่นริ้วลงริ้วรอยอ่า อย่างน้อยอ่าผมเดานะถ้าบอกว่าเล่าตอนเป็นทนายความแล้วอ่าผมให้เต็มที่เลยสิบห้าปี
อืม อืม ก็ใกล้เคียงนะมากกว่านั้นประมาณสักสิบเก้าปีได้
อืม สิบเก้าปีครับผม
อืมสิบเก้าปีได้
ในสิบเก้าปีนี้เนี่ยเคยมานั่งสำนึกตัวเองไหมฮะว่าชีวิตฉันเนี่ยทำให้คนเลิกไปแล้วกี่รายทำให้คนผิดหวังไปแล้วกี่รายทำให้ครอบครัวแตกแยกไปกี่ราย
โอ้ ที่พูดทั้งหมดเนี่ยพี่ว่ามันมีหมดนะแต่ว่าถามว่า
อืม
สำนึกเนี่ยโอ้โหอย่าใช้คำว่าสำนึกเพราะว่ามันเป็นเรียกว่าอะไรแบบทำให้เขาสมหวังในแต่ละเคสเขาต้องการอย่างนั้นมากกว่า
เอามันจะสมหวังยังไงถ้าจับได้ปุ๊บรู้ว่ามีเมียน้อยกลับไปตบกันข่วนกัน
อ่า ถ้าเขาเขาวัตถุประสงค์ก็ต้องการอย่างนั้นบางคนก็บอกว่าพี่ถามก่อนไงว่าเคสนี้วัตถุประสงค์ต้องการคืออะไรคุณต้องการหย่าไหมต้องการแค่รู้เอาไปเพื่ออะไรฟ้องชู้ฟ้องหย่า
อ่า อ่า อืม อ่า
อ่าพอปุ๊บเนี่ยเขาต้องการวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ตามนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องการเหตุอ่าสมหวังตามนั้นไง
อ๋อ อ่ะนอกเหนือจากนี้ครับตลอดระยะเวลาสิบเก้าปีของผู้หญิงคนนี้นะฮะทำอาชีพเป็นสายลับจับบ้านเล็กเนี่ยผมอยากรู้เหลือเกินมีเซเลบไหมมีไฮโซไหมมีดาราดังๆไหมมาใช้ให้คุณเนี่ยไปตามจับกิ๊กจับแฟนของเขา
คือจริงๆมันมีทุกวงการแหละนะแต่ว่ามีหมดแหละแต่ว่าเราเรา
อืม อย่าตอบแบบนางเอกถามว่ามีหรือไม่มี
อ่ะ ฝันธงว่ามีแต่แต่บอกไม่ได้ว่าเป็นใครไงที่มัน
โอ้ เอาเอาแบบฟันธงเลยเป็นดาราหรือไฮโซ
เอาง่ายๆเป็นข่าวในหนังสือพิมพ์ทุกเคสอ่ะผ่านมือพี่อ่ะแค่นี้จบ
คุณนี่แม่ พระเจ้าเลยจริงๆหน่วยสร้างความร้าวฉาน
ไม่จำเป็นต้องบอกว่าใครใช่ไหม
นี่คุณขายข่าวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ขายพี่ไม่ได้พูดว่าใครใช่ไหมไม่ได้บอกว่าใครเลย
อ่า ครับแต่ที่แน่ๆมีดาราและมีไฮโซแน่นอน
อืม ถูกต้อง
มีคนฝากคำถามมาอันนี้ผมไม่ได้ถามนะยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้เป็นคนคิดคำถามนี้ขึ้นมา
อืม
ไอ้ที่ไปจับจับบ้านคนอื่นเนี่ยเคยจับบ้านตัวเองหรือเปล่า
อุ้ยสบายใจบ้านตัวเองไม่มีค่ะไม่มีอะไรเลย
ไม่มีคือ ยังไม่มีชีวิตครอบครัว
ถูกต้อง
เพราะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเลยไม่มีใครอยากแต่งด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่างนี้เนี่ยจะบอกว่าคือเราอาจจะทำงานเยอะเราอาจจะแบบมันเกิดอาจจะเกิดจากความกลัวเราเห็นแบบว่าปัญหาชีวิตครอบครัวมันเยอะมากเกิดจากคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม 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 ครับ
แม้กระทั่งคนที่มีเงินแบบเศรษฐีมหาศาลคุณชีวิตคุณก็ไม่ใช่เป็นอย่างที่คุณเห็นอะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้รู้สึกว่าเรากลัวก็เลยแบบว่าโอเคอยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับผมเอาละครับเรามาพูดถึงจรรยาบรรณกันบ้าง
อืม ค่ะ
อาชีพแบบนี้คุณเป็นเจ้านายตัวเองคุณรับจ้างสืบชีวิตคนอื่นด้วยตัวคุณเองไม่มีใครมาควบคุมคุณจรรยาบรรณของคนทำอาชีพนี้มันอยู่ตรงไหน
ก็คือหนึ่งข้อแรกนะที่ไม่พูดเมื่อกี้นะคือหนึ่งรักษาความลับของลูกค้า
อืม ครับถามให้ตายก็ไม่ตอบ
ก็คือ ไม่ตอบ คือมันนี่คือรักษาความลับของลูกค้า
อ่า
อืมก็คือเป็นนี่คือหัวใจเลยนะ
ครับ
แล้วก็ต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
อืม
อืมก็คือไม่เปิดเผยคือง่ายๆคือความลับเขาไม่เปิดเผยเขาว่าเป็นใครด้วยที่เขามาจ้าง
จริงหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นศิลปินดาราแล้วมีคนเอาเงินมายื่นให้บอกว่าเธอขายข่าวให้ฉันหน่อยว่าตกลงเขาไปเป็นกิ๊กกับใครแล้วฉันให้เงินเธอเยอะๆเนี่ยไม่รับเหรอ
อืม เงินนะไม่รับแต่ถ้าเกิดเพื่อนกันไม่แน่เอ้ย
อืม เอ้ย
ไม่
โอเค
ไม่พูดเล่น
อ่า
เมาส์กันให้ฟังกันได้แต่ว่าไม่บอกชื่อว่าใครไงโอเค
ครับ แปลว่าต้องมีจรรยาบรรณ
ถูกต้องค่ะแล้วก็คือต้องทำงานตามความประสงค์ของลูกค้าเขาต้องการอะไรแบบไหน
อืม ครับ อืม
อืมก็คือทำได้ไม่ได้ต้องบอกเขาคือห้ามโกหกอ่ะ
ครับ
ต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองด้วย
เอาละครับ นมัสการครับพระอาจารย์ วันนี้ครับผมพา
เจริญพร
ผู้หญิงคนหนึ่งครับที่มีอาชีพเป็นสายลับจับบ้านเล็กครับเขามีความสงสัยว่าอาชีพแบบนี้เป็นบุญหรือเป็นบาปครับ
อืมอืม อืม อืมมันก็พูดยากนะ แล้วบ้านเล็กส่วนมากมันเป็นบ้านที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
คือส่วนใหญ่ก็บ้านเล็กก็คือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือเมียน้อยอะค่ะก็คือไม่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วอะค่ะ
อืมอืม
คือง่ายๆคือมาแย่งสามีชาวบ้านเขาอะค่ะหรือเป็นบุคคลที่สามหรือมือที่สามอะค่ะท่าน
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีคนมาจ้างเรา
ใช่ค่ะคือส่วนใหญ่คนที่มาจ้างเราก็จะเป็นคนภรรยาหลวงค่ะมาจ้างให้เราแต่ว่าทีนี้พอเราเราทำไปแล้วคนที่เข้าข้างเราคือเมียหลวงแต่ก็เราคนถูกด่าคือเมียน้อยจะมาด่าเราหาว่าไปไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปไปเสือกเรื่องชาวบ้านเขาอะค่ะ
อืม อืม พระอาจารย์ว่ามันก็คงจะบุญบ้างบาปบ้างปนกันในนั้นแหละ
ค่ะ
นะ
<laughs> ค่ะ
เราอาจจะเป็นตำรวจคุณธรรมก็ได้นะถ้าเราทำอย่างบริสุทธิ์ใจนะ ใช่ไหมไปช่วยชำระสาสาง
ค่ะ
สถาบันครอบครัวเขา ในกรณีที่ถ้าเมียน้อยนั้นเป็นเมียน้อยที่ตั้งใจมาป่วนจริงๆนะ แล้วเมียหลวงก็เป็นคนดีจริงๆ อันนี้ก็แสดงว่าเราได้บุญเพราะช่วยชำระสาสางคืนความสงบสุขให้สถาบันครอบครัว
ค่ะ
อันในกรณีเช่นนี้ได้บุญแต่ถ้าในอีกกรณีหนึ่ง
ค่ะ
นะทั้งคู่ไม่มีคุณธรรมทั้งคู่และทั้งเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยขิงก็ราขาก็แรงเผ็ดร้อนพอๆกันเลยอันนี้เราก็เข้าไปอยู่ตรงกลาง อันนี้ต้องระวังบางทีมันอาจจะเป็นบาปเพราะดีไม่ดีตัวเราก็อาจจะตกอยู่ในอันตรายได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ฉะนั้นพระอาจารย์ก็ให้มองว่าจะเป็นบุญเป็นบาปมันก็ขึ้นอยู่กับคู่หรือครอบครัวที่เราก็ไปช่วย ว่าคู่นั้นครอบครัวนั้นมีศีลมีธรรมมากหรือเปล่า
ครับ
นะถ้าคู่นั้นครอบครัวนั้นเขามีศีลมีธรรมอยู่แล้วแต่มีมือที่สามสอดเข้ามาอันนี้เราไปช่วยอันนี้ ก็ถือว่ายังมีธรรมะอยู่ก็ได้บุญไป
ครับ
แต่ถ้ากลายเป็น ใช้คำว่าอะไรดีล่ะโบราณเขามีอยู่คำหนึ่งอ่ะชายโฉดหญิงชั่ว
ครับ
เป็นภาษาวรรณกรรมนะลูกนะภาษาวรรณกรรมที่ก็พูดกันในละเมงละครนั้นนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราสอดเข้าไปเราต้องระวังนะ
ครับ
บาปคงจะมากกว่าบุญอืม
อืมค่ะ
ครับเอาละครับพี่กุ้งครับได้พบพระอาจารย์แล้ววันนี้มีอะไรที่ค้างคาใจอยากถามพระอาจารย์ในการดำเนินชีวิตในอาชีพแบบนี้เชิญเลยครับ
ก็เคยมีอย่างสื่อต่างประเทศเคยมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องปัญหาครอบครัวค่ะแล้วก็เคยพูดไปบอกว่าชายไทยส่วนใหญ่คือจะมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนทีนี้ก็มีสื่อไทยอ่ะก็ไปโค้ดคำพูดแต่โค้ดคำพูดมาไม่หมดกับท่านคืออาจจะพูดว่าชายไทย
อืม อืม อืม
คือไม่ได้ไม่พูดส่วนใหญ่คือชายไทยทุกคนอย่างเงี้ยมีภรรยามากกว่าหนึ่งคน
อืม
มีเอ่อเขาเรียกว่าเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเอาไปโพสต์ปุ๊บเดี๋ยวก็มีคนเข้าแบบเข้ามาเยอะมากเลยส่วนใหญ่คือก็มาด่ามาด่ามากกว่าเข้ามาชมอะค่ะคือด่าด่าด่า
มาด่าเรา
ด่าเราค่ะเราก็มีความรู้สึกว่าแบบ เราก็เครียดอะค่ะรู้สึกเอ๊ะทำไมเราเราไม่ได้พูดอย่างนั้นหรือว่าจริงๆแล้วเราพูดเรื่องจริงแล้วพูดความจริง
อืม อืม
แต่มีคนเข้ามาด่าตรงนี้ค่ะเราทำให้รู้สึกเราเครียดเราจะควรจะตอบโต้หรือว่าทำยังไงปฏิบัติตัวยังไงอะค่ะ
ก็ไม่ต้องตอบโต้
ค่ะ
ให้ตอบสนองตอบโต้คือด่ามาก็ด่าไปตอบสนองก็คือชี้แจงแถลงไขให้มากช่องทางที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่คนที่เข้าใจผิดก็จะได้เข้าใจถูกถ้าชี้แจงครั้งเดียวเขาไม่ฟังต้องชี้แจงใหม่ชี้แจงช่องทางเดียวไม่ดีขึ้นต้องเพิ่มช่องทางนี่คือวิธีที่ดีที่สุดคุณโกรธไปก็เท่านั้นด่าไปก็เท่านั้นทุกข์ไปก็เท่านั้นร้องไห้ไปก็เท่านั้น ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกนะ
ค่ะ
ฉะนั้นต้องอาศัยการแก้ไขแก้ไขแก้ไขและทำไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็จะมีคนเข้าใจถูกจนได้มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกถ้าเราทุ่มเทแก้ไขจนเต็มที่แล้วจะไม่มีคนมองเห็นนะลูกนะ
ค่ะเพราะส่วนใหญ่ที่เข้ามาคือเป็นผู้ชายคือเข้ามาต่อต้านว่ามันไม่ใช่อย่างมันไม่ใช่อย่างนี้อะค่ะส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงก็คือเข้ามาชมแต่ผู้ชายก็คือจะเข้ามาด่าคือจะเยอะซะส่วนใหญ่มันจะมากกว่า
อืม ก็มันเข้าตัวผู้ชาย
ค่ะ
เกิดแต่ดีที่สุดพระอาจารย์มาสู้กันด้วยข้อมูลดีกว่า คุณควรจะชี้แจงว่าเนี่ยเท่าที่เรามีข้อมูลอยู่ณพศนี้
ค่ะ
ตัวเลขมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถ้าคุณจะเถียงคุณไปเถียงกับข้อมูลตัวนั้นดีไหมอย่ามาด่าฉันมาว่ากันด้วยข้อมูลด้วยข้อเท็จจริงด้วยเหตุด้วยผล
ค่ะ
นี่ถือโอกาสชี้แจงแถลงไขทำให้เป็นงานวิชาการซะจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น
ค่ะ
มีหลายกรณีมากซึ่งเป็นเรื่องเล็กๆแต่แล้วก็ด่ากันมาด่ากันไปเพียงเพราะว่าในนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึก แต่ไม่มีข้อเท็จจริง
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเราข้อเท็จจริงขึ้นมาพูด จบเลย ถ้าไปถามความคิดเห็นใครก็มีความคิดเห็นเด็กๆก็มีความคิดเห็นมันไม่จบแต่ถ้าเอาข้อเท็จจริงมาวางนะพอเห็นตัวเลขปั๊บ เห็นเอกสารปั๊บเห็นงานวิชาการปั๊บเนี่ยมันจบง่ายๆ ฉะนั้นเรื่องแบบนี้ถ้าหนูจะตอบโต้ด้วยความคิดเห็นไม่ช่วยอะไรหรอกเอาข้อเท็จจริงสิ
มีคนเขาบอกว่าเพราะเธอทำแบบนี้ไงล่ะชีวิตเนี้ยมันเลยเป็นวิบากกรรมที่ทำให้เธอไม่มีชีวิตคู่มันเป็นวิบากกรรมไหมฮะอาจารย์